ทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคน มาหาแมงกวางนะครับ ไปเจอต้นเดิมครับทุกคน อุ้ย เวอร์เวอร์โอ้ย เกาะแน่นมากเลยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวไปหาฝั่งนู้นต่อครับ
วันครั้งนี้ได้ตัวผู้อ่ะ
อืม ฝั่งนู้นน่าจะมีอีกนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปหาแมงคราม
ใช่เพิ่งมาสวัสดีวันเนี้ย
เราเปลี่ยนที่เลย เพราะว่าตรงนั้นไม่มีอ่ะ
เจอมันอ่ะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
กี่ตัววะโอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย คุณ เยอะมากอ่ะ คุณ โอ้ย มีตัวเมียด้วยครับทุกคน โอ้
มาใส่นี่มา
นี่นี่นี่ครับทุกคน ทุกคนตัวเมียอุ้ยตัวใหญ่อยู่นะ
ลื่น
ตัวอยู่ตัวครับ เฮ้ย เยอะไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยครับทุกคน ได้มาแล้ว สามตัว ทุกคนมาหาไหมครับ
วันนี้มาหาแมงคามอีกเส้นเคย
ทุกคนมาดูต้นนี้ก่อน
ต้นนี้ไม่มี
ใช่ครับทุกคน เฮ้ยคุณเจอดำดำอุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่ครับอืม โอ้โห ทุกคน เราได้เขายาว อุ้ย คือ ไม่ได้จับฉากจริงๆครับทุกคน เขายาวมาก อุ้ย เดี๋ยวไปหากันต่อครับ
สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาหาไหมครับอีกเส้นเคยของร้านแหละ
คนไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ
นี่ป่ะทุกคน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยสองตัวเลยครับผมเฮ้ยมีแต่เขายาวอ่ะ โอ้ยโอ้โหเขาสูง ทุกคน กวางสูง สูงสองตัวครับทุกคนดู กวางสูง คน ดูดิ กวางสูง ทุกคน ตัวอย่างใหญ่อะ ทุกคน ก็ เจอประมาณนี้นะครับ ได้หลายตัวอยู่นะครับ นะใช่ไหมเบตอ ได้หลายตัวอยู่
อุ้ยตรงนู้น